สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาได้มาซื้อรถที่โตโต้คาร์นะครับผม เดี๋ยวผม จะสัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึง เลือกที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผม สวัสดีครับพี่ดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ดาวมาซื้อรถมือสองเป็นรถรุ่นอะไรครับพี่
เป็น Toyota Commuter ค่ะ
Toyota Commuter นะครับพี่
จ้ะ
เป็นไงบ้างพี่ได้ดูรถนะ ได้ดูรถแล้วสภาพรถแล้วเป็นไงบ้างพี่ สวยถูกใจชอบไหม
สภาพสวยค่ะ ถูกใจเลยค่ะ
ครับแล้วพี่ดาวเนี่ยรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับ
Search หาใน Facebook ค่ะ
ก็คือ search หาใน Facebook ก็คือเพจศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์นั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ดาว ผมอยากได้พี่ดาวกลับมาซื้อกันที่2กันที่3นะพี่นะครับ
ค่ะ
กลับมาเป็นลูกค้าเก่าของผมตอนนี้ฮะ ผมอยากได้คำแนะนำจากพี่ดาวว่า คำแนะนำเผื่อว่าในอนาคตผมจะได้ไปพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งกว่านี้ขึ้นไปพี่ให้มันดีดีอย่างเงี้ยพี่ นะฮะตรงเนี้ย เผื่อว่า ในอนาคตเนี่ยผม ได้เอาไปปรับปรุงให้มันดีนะครับในการทำงานของผมตรงเนี้ยพี่มีคำแนะนำอะไรให้ผมไหม
คือวันนี้บริการ หาแบบว่าดีค่ะประทับใจเลยไม่รู้จะบอกให้แก้ไขตรงไหนเลยคือติดปัญหาเรื่องอะไรเซลล์ก็แนะนำให้หมดเลยค่ะแบบหาช่องทางให้
ครับผม ครับผม
ก็เหมือนถ้าไปที่อื่นมาแล้วเหมือนไม่มีหวังอะค่ะเหมือนที่นี้เซลล์เขาก็แนะนำดีแล้วพาไปดูรถแบบ
ครับ
บริการดีหมดเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ดาวสำหรับคำแนะนำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายทางโตโต้คาร์เนี่ยจะมีการประเมินด้วยนะครับก็คือ ที่เขาวางไว้ว่าโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสายตาพี่ดาวหรือเปล่าถ้าผ่านในสายตาพี่ดาวยกไลค์หน่อยครับพี่แต่ถ้ายังไม่ผ่าน
อืม
ยังไงแก้ไขปรับปรุงอยู่ก็นั่งนิ่งเฉยๆแล้วค่อยอธิบายทีหลังนะครับพี่ดาว
โอเคค่ะ
โอเค ผมย้ายสัญญาณ1 2 3แล้วค่อยยกนะครับ
จ้ะ
<laughs> โอเค เราลุ้นกันนะครับว่าพี่ดาวจะยกไลค์ให้ผมหรือเปล่านะครับผม1 2 3ครับ เยี่ยมเลยครับพี่ดาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ดาว ผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่ดาวก็ขอให้พี่ดาวได้รถคันนี้ไปก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอให้หน้าที่การงานของพี่รุ่งเรืองยิ่งไปนะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับแล้วก็ผมนิวโตโต้คาร์แล้วก็พี่ดาววันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ